สวัสดีครับ ผม Mister Flower ครับ ไปออกกำลังกายมา <laughs> ห้าสิบสองขวบแล้วต้องฟิตหน่อย มันเหมือนกับต้นไม้แหละครับผมร่างกายคนเรา ถ้าคุณไปออกกำลังกาย คุณต้องกินอาหารที่ดี คุณก็จะได้หุ่นที่ดีที่สวยที่เท่นะครับผม ต้นไม้ดอกไม้เหมือนกันนะครับผม ถ้าเลยมันก็ต้องออกกำลังกายบ้าง เช่น ขยันตัดแต่งบ้างครับผม เอาต้นที่โทรมออก นี่ฮะเด็ด ตัด บอกแห้งออก คือต้นไม้มันโตทุกวันนะครับผม ถ้าไม่ ตัดแต่งเลยมันจะกลายเป็นรกรุงรัง มีกรรไกรอันเดียวก็พอละครับผม ในช่วงตัดแต่ง ร่างกายเหมือนกัน ถ้าปล่อยให้โทรมมันก็โทรมครับผม แต่ถ้าขยันออกกำลังกาย กินอาหารที่ถูกต้องก็จะได้หุ่นที่ เท่ครับ <laughs> ไม่เหมือนชาวบ้านชาวเมืองเขา แต่ถ้าปล่อยเป็นธรรมชาติมันก็อยู่ได้ครับ ก็เป็นธรรมชาติ ต้นไม้เหมือนกันครับ ช่วงนี้โดนหน้าฝน โดนฝน โดนอะไรเยอะแยะมากมาย ดอกโทรมหมดนะฮะ อย่างเช่น แพงพวยเนี่ย ถ้าโดนฝนหน่อยนึงมันจะร่วงมาครับ แล้วเวลาแดดออกเนี่ยมันจะเป็น เชื้อราติดแห้งเลยครับ จะดูไม่สวย ต้องพยายามดึงออกเก็บออกครับ นี่คือการดูแลต้นไม้ครับผม เช่นต้น บานชื่นนะครับผม มันจะมีดอกแห้งๆออก พยายามตัดแต่งออกไปเรื่อยๆ เก็บใบแห้งๆออก ถ้าโดนฝนบ่อยๆก็จะเป็นเชื้อรา แต่ไม่เกิดเชื้อโรค แล้วก็ ตายได้ดูไม่สวยครับ พยายาม ตัดแต่งกิ่งไปเรื่อยๆ โดยใช้กรรไกรนะครับผม แล้วก็พวก หน้าวัวนี่เหมือนกันครับ โตไวครับ ช่วงหน้าฝนเนี่ย ต้องกระถางเล็กไปก็ต้องแยกเป็นกระถางใหญ่ๆขึ้นมาครับผม เพื่อจะให้เขาขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆ Mister Flower ชอบมากครับผม แยกออกมาได้หลายกอมากเลย หรือว่า พวกบานบุรี พวก หลายต้นนะครับผมต้อง ต้องคอยดูแลมันดูแลใช้กรรไกรอันหนึ่งแล้วก็เดินสำรวจไปเรื่อยๆครับ ใส่ปุ๋ยด้วยนะครับผมช่วงหน้าฝนนี่ไม่ต้องรดน้ำหรอกครับผมรดน้ำมากไม่ได้ เดี๋ยวแฉะแฉะแล้วจะเกิดเชื้อราในดิน ทีนี้มันมีปัญหาก็คือฝนตกช่วงนี้ฝนตกทุกวัน แดดไม่พอ Mister Flower ก็แนะนำให้ใช้ หลอด แอล อี ดี นะครับ เห็นไหมฮะสำหรับส่องต้นไม้ตอนกลางคืนช่วยด้วยครับเผื่อเพื่อจะได้ดอก เรื่อยๆเพราะว่าแดดไม่พอครับผมหลอดหนึ่งก็ร้อยกว่าบาทร้อยห้าสิบนะครับผมพอเปิดไว้ตอนกลางคืน ให้ส่องต้นไม้ไปเรื่อยๆครับผม ต้องแสงแบบนี้นะครับผม ดอกไม้ถึงจะดอกสวยงามเนี่ยอย่างเช่นแพงพวยนี่หรือว่า หน้าวัวเนี่ยครับผม ไม่ได้โดนแสงมาเป็นอาทิตย์ละ คือช่วงนี้ฝนตกบ่อยมาก <laughs> กลัวไม่ดอก Mister Flower ก็ใช้หลอด แอล อี ดี สำหรับปลูกต้นไม้ สำหรับท่านที่ ปลูกในบ้านก็ควรจะมีหลอดแบบนี้ไว้นะครับผมเพื่อ เอ่อ ให้การเจริญเติบโตไปเรื่อยๆ แล้วเติบโตไวด้วยครับผม โอเค Mister Flower ก็มีข้อแนะนำ ในการดูแลต้นไม้หน้าฝนนะครับผมพยายามดูแลไปเรื่อยๆครับ อย่าให้มันค้างดอกเช่นหน้าวัวนี่อย่าให้น้ำค้างดอกดอกจะเน่าดอกจะเป็นเชื้อรา เขย่าเขย่าออก หรือก็เดี๋ยวสักพักก็จะกางสแลนละต่อละเพื่อเป็นการกันลดการกระแทกของน้ำฝนนะครับผม โอเคครับขอบคุณมากครับที่รับชม Mister Flower ครับช่วงแนะนำ รักษาหุ่นรักษาดอกไม้หน้าฝนขอบคุณมากครับ